ไทยกับทหารกัมพูชามีการยิงปะทะกัน มีหลายคำถามถามมาใน Facebook ผมว่าทำไมกองทัพไม่ใช้เครื่องบินรบในการตอบโต้ มันจะมีกฎหมายของการรบอยู่นะครับ ถ้ากัมพูชายิงมาด้วยปืนเล็ก ไทยก็ต้องตอบโต้ไปด้วยปืนเล็กนะครับ จะใช้เครื่องบินรบไม่ได้ เพราะมันผิดกฎหมายโลก ผิดกฎหมายสากลนะครับ ถ้ากัมพูชายิง BM 21 หรือยิงจรวดมา ยิงปืนใหญ่มาเมื่อไหร่ กองทัพไทยจึงสามารถใช้เครื่องบินรบได้เต็มที่นะครับ ไทยจะใช้เครื่องบินรบได้ก็ต่อเมื่อฝั่งนู้นยิง BM 21 ยิงจรวดหลายลำกล้องหรือยิงปืนใหญ่มานะครับ เมื่อนั้นแหละไทยสามารถใช้เครื่องบินรบได้ แต่ถ้ากัมพูชายิงมาด้วยปืนเล็ก เปี้ยงปร้างเปี้ยงปร้างแบบนี้เราจะไปใช้เครื่องบินรบไม่ได้นะครับ เพราะมันผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายการสู้รบนะครับเวลาที่เขาขายเครื่องบินรบมาเนี่ยมันจะมีกฎกติกาในการใช้อยู่ จะไปใช้มั่วใช้ซีซัวใช้ทุกเวลาไม่ได้ ถ้าฝั่งนู้นยิงปืนเล็กมานะครับ เราตอบโต้ไปด้วยเครื่องบินรบเนี่ยเราไปถึงทิ้งบอมใช้เครื่องบินรบ1ลำ2ลำ3ลำเนี่ยนะครับ โดนประนามตายนะครับคนทั่วโลกเนี่ยจะต้องประนาม การป้องกันตัวนะครับ มันต้องป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุ เขายิงปืนเล็กมา เราก็ต้องตอบโต้ไปด้วยปืนเล็ก เขายิงจรวดมายิง BM 21 ยิงปืนใหญ่ เราถึงจะใช้เครื่องบินรบได้นะครับ เราต้องรบไปตามสถานการณ์นะครับ เหมือนกับเขมรนะครับ มันบอกว่าไทยห้ามใช้เครื่องบินรบนะครับ มันห้ามกันไม่ได้ ถ้าฝั่งนู้นยิงจรวดยิง BM 21 มานะครับ ไทยใช้ได้ทันทีนะครับ เครื่องบินรบเนี่ยจะไปใช้ซีซัวใช้มั่วไม่ได้ เหมือนกับคืนที่หยุดยิงนะครับ หลายคนว่าทำไมไทยถึงไม่บอมไม่ใช้เครื่องบินรบมันใช้ไม่ได้นะครับ เวลายิงมันยิงมาด้วยปืนเล็กคืนนั้นมันมีแต่ปืนเล็กนะครับ มันมีแต่ระเบิด จะไปใช้เครื่องบินรบไม่ได้นะครับ มันใช้ไม่ได้ มันผิดกฎหมายขึ้นมาทันทีนะครับ ทั่วโลก และประเทศที่เขาขายเครื่องบินรบมาเนี่ยเขาจะประณาม ใช้ไม่ได้นะครับ มันต้องใช้ฝีมือนะครับ การยิงปืนเล็กเนี่ยคือเป็นการใช้ฝีมือ คือศักดิ์ศรีแลกกัน ถ้าเราไปใช้เครื่องบินรบเนี่ยนะครับ เราเป็นฝ่ายกระทำรุนแรงนะครับ เราเป็นการป้องกันตัวเกินกว่าเหตุนะครับ มันไม่สมศักดิ์ศรีนะครับ เข้าใจไหมครับ